เช้าวันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนในคลาสเรียน ชวนกันนั่งรถไฟไปเที่ยวที่มาสทริชท์เมืองทางใต้ของประเทศเนเธอร์แลนด์ จากด้านหน้าที่พัก พวกเรานั่งรถบัสไปลงที่สถานีรถไฟเอเดวากานิเกนเพื่อจะต่อรถไฟไปเมืองมาสทริชท์โดยการเดินทางจากเมืองวากานิงเกนไปมาสทริชท์นั้น ต้องไปเปลี่ยนขบวนรถที่เมืองอูเทรคก่อน อาจฟังดูซับซ้อนแต่ด้วยระบบรถไฟในเนเธอร์แลนด์นั้น นับว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป การเดินทางจึงไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด เพื่อให้การเดินทางนั้นสะดวกมากขึ้น เราสามารถใช้บัตร OV Chip Card บัตรสมาร์ทการ์ดสำหรับการเดินทาง ซึ่งใช้ได้ทั้งรถไฟ รถไฟใต้ดิน รถราง และรถบัส โดยสามารถซื้อบัตรหรือเติมเงินได้ทั้งที่ตู้จำหน่ายตั๋วในสถานีรถไฟ และก็ทางออนไลน์เลยครับ ระบบการบริการรถไฟในเนเธอร์แลนด์นั้นดำเนินการโดย Netherlands Spoorwegen หรือ NS ซึ่งเป็นผู้ให้บริการระบบขนส่งสาธารณะเจ้าหลักของประเทศ โดยก่อตั้งขึ้นในปี 1938 โดยมีรถไฟให้บริการอยู่ 2 ประเภท คือ Sprinter ซึ่งให้บริการบนเส้นทางเชื่อมต่อเมืองใหญ่และเมืองท้องถิ่น โดยจะหยุดรับส่งผู้โดยสารทุกสถานี และรถไฟประเภท Intercity รถไฟความเร็วสูงใช้สำหรับการเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ เช่นจากกรุงอัมสเตอร์ดัมไปเมืองรอตเตอร์ดัม ไปกรุงเฮก หรือไปเมืองมาสทริก
Dames en heren, dit is station Eindhoven. Deze Intercity rijdt niet door in de richting van Weert, Roermond, Sittard en
What's the bus number to Weert? The bus number that we can take to Weert?
No, no numbers. It's NS transportation.
Oh.
It's all by NS.
ตอนนี้ขบวนรถไฟมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่สามารถจะไปที่มาสทริกได้ ตอนนี้เรา stuck อยู่ติดอยู่ที่สถานีไฮโฮเฟนแล้วตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ขึ้นบัสนะครับ เพื่อจะไปเปลี่ยนสถานีเพื่อจะหาทางไปมาสทริกให้ได้นะครับ
I'm not exactly sure where.
Eindhoven.
Eindhoven. We weren't supposed to be here, but something happened with the trains and we don't know what because we don't speak Dutch. But anyways, it's part of the experience and we're just flowing, wandering, embracing <laughs> what's happening.
และแม้จะเป็นระบบการเดินทางที่ดีที่สุด แต่อุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั้นก็เกิดขึ้นได้เสมอ อาจจะเกิดจากระบบรางที่ขัดข้อง หรือกระทั่งการฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ดี จากข้อมูลสถิติพบว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา สถิติการฆ่าตัวตายโดยรถไฟในเนเธอร์แลนด์นั้น ลดลงกว่า 10%นับตั้งแต่ปี 2017 ถือเป็นการลดลงอย่างมีนัยสำคัญในรอบทศวรรษ อันเนื่องมาจากมาตรการการเฝ้าระวังที่รัดกุมขึ้นของ NS นั่นเอง
Adventure.
แม้เราซึ่งเป็นผู้โดยสารอาจยังไม่ทราบว่าสาเหตุที่รถไฟขัดข้องในครั้งนี้คืออะไร แต่การเดินทางก็ยังคงต้องไปต่อ โดยหน้าสถานีรถไฟไอโอเฟนพวกเราจะขึ้นรถบัสบริการของ NS ไปต่อรถไฟที่สถานีท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อไปเมืองมาสทริชท์ให้ได้ แม้จะล่วงเลยเวลาไปจากที่วางแผนไว้กว่า 2 ชั่วโมงก็ตาม
Startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all.
Oh.
หลังจากที่รถบัสของ NS มาจอดส่งที่หน้าสถานีเมืองเวียส พวกเรารีบวิ่งไปขึ้นรถไฟอินเตอร์ซิตี้เที่ยวบ่ายโมง 35 อย่างฉิวเฉียด เพราะทุกอย่าง delay ไปจากแผนเดิมมามากแล้ว ซึ่งจะต้องใช้เวลาอีก 45 นาทีกว่าจะถึงมาสทริชท์แต่พอขึ้นมาบนรถไฟแล้วก็รู้สึกโล่งใจ เพราะได้กลับคืนสู่เส้นทางที่ตั้งใจจะไปให้ถึงกันแล้ว
Any other way, Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy.
สถานีรถไฟมาสทริชท์เป็นสถานีประจำเมืองมาสทริชท์เมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดของจังหวัดลิมเบิร์ก จังหวัดที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดในบรรดา 12 จังหวัดของประเทศเนเธอร์แลนด์ มาสทริชท์ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเนเธอร์แลนด์ ตัวเมืองตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำมาส เป็นอาณาเขตพรมแดนติดกับเมืองอาเคินในเยอรมนีและเมืองลีแอสของเบลเยียม โดยมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 3.9 ล้านคน มาสทริชท์เป็นเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และสถานศึกษา จึงทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองที่น่าสนใจ และเนื่องจากเพื่อนชาวดัตช์แนะนำว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยงาม จนพวกเราเองก็ต้องชวนกันมาเที่ยวในวันนี้เลยครับ
Or you know what, we should just tell them if they have.
แม้จะไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ได้ว่าชาวโรมันเดินทางมาถึงเมืองมาสทริชท์ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือแหล่งที่อยู่อาศัยยุคแรกในพื้นที่นี้ก่อตั้งโดยพวกเขาหรือไม่ แต่ก็เชื่อได้ว่าสะพานข้ามแม่น้ำมาสนั้นถูกสร้างขึ้นโดยชาวโรมัน ประมาณช่วงปีคริสต์ศักราช 50 ซึ่งใช้ต่อกันมาหลายปี จนกระทั่งสะพานโรมันนั้นได้พังทลายลงในปี 1275 และมีการสร้างสะพานใหม่ขึ้นแทนที่สะพานเดิมในช่วงปีคริสต์ศักราช 1280 ถึง 1298 และตั้งชื่อสะพานว่าเซนต์สเวติอุสบริดจ์เพื่อเป็นเกียรติแก่บิชอปองค์แรกของเมืองมาสทริชท์สะพานแห่งนี้อยู่เคียงข้างเมืองข้ามกาลเวลาเป็นดั่งสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของเมืองมาสทริชท์และประเทศเนเธอร์แลนด์มาช้านาน อย่างไรก็ตามสะพานที่เห็นในปัจจุบันนั้นเป็นสะพานใหม่จากการบูรณะครั้งใหญ่ เนื่องจากของเดิมเสียหายอย่างหนักจากการสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จากสะพานเซนต์เซเวติอุส พวกเราเดินข้ามมาถึงตัวเมืองอีกฝั่ง โดยมาถึงสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในศูนย์กลางประวัติศาสตร์แห่งเมืองมาสทริชท์นั่นคือมหาวิหาร Basilica of Our Lady มหาวิหารแห่งพระแม่มารี เป็นมหาวิหารที่สร้างในแบบโรมาเนส จุดที่ตั้งของวิหารปัจจุบันส่วนใหญ่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 11 และ 12 โดยสันนิษฐานว่าเป็นการสร้างทับโบสถ์เล็กๆแห่งหนึ่งที่ถูกสร้างในช่วงต้นศตวรรษที่ 5 ซึ่งอาจเป็นโบสถ์คริสต์ที่เก่าแก่ที่สุดในเนเธอร์แลนด์ด้วย มีหลายคนบอกว่าเมื่อคุณมาเที่ยวเมืองมาสทริชท์นั้น คุณอาจสัมผัสถึงความรู้สึกที่แตกต่างออกไปจากเมืองอื่นๆในเนเธอร์แลนด์ อาจจะเป็นเพราะสถาปัตยกรรมพิเศษ รูปแบบวิถีชีวิตของผู้คน หรือภาษาถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ มาสทริชท์จึงเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะการผสมผสานที่เชื่อมโยงมาจากฝั่งของเยอรมัน จุดเชื่อมโยงที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือบริเวณ Deutsche Poort หรือประตูเยอรมันซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองเก่า บางส่วนมีชื่อเรียกว่า Arkerpoort หรือประตูอาร์เคน ซึ่งเป็นทางเชื่อมเข้าเมืองจากเมืองอาร์เคนของเยอรมัน โดยประตูและกำแพงเดิมมีอายุตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 แต่ก็ถูกทำลายในช่วงศตวรรษที่ 19 พร้อมกับประตูเมืองอื่นๆของมาสทริชท์เกือบทั้งหมด แต่ยังดีที่หลายๆจุดยังมีเค้าโครงให้พวกเราได้เห็นอยู่ ซึ่งเป็นทางที่เชื่อมต่อไปจนถึงบริเวณสวนสาธารณะกลางเมือง หรือ Stadtpark โดยสวนสาธารณะแห่งนี้ประกอบไปด้วยสวนสาธารณะย่อยหลายๆแห่งรวมกันที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 19 และ 20 ภายในบริเวณป้อมปราการของมาสทริชท์เดิม และสวนแต่ละแห่งนั้นก็ถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง จึงมีหน้าที่และบรรยากาศในแต่ละจุดที่แตกต่างกันไป บรรยากาศที่สวนสาธารณะนั้นสวยสงบเพลิดเพลินจนอยากนั่งชิลไปเรื่อยๆ แต่เนื่องจากเวลาเรามีน้อย แถมอากาศก็ดูจะไม่เป็นใจ เห็นเมฆครึ้มเริ่มบดบังแสงอาทิตย์แล้ว พวกเราจึงรีบไปต่อจุดที่เป็นพรมแดนระหว่างเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียม นั่นคือฟอร์ตเซนต์ปีเตอร์ ป้อมปราการที่ก่อตั้งขึ้นในช่วงปี 1700 ป้อมปราการแห่งนี้มีหน้าที่ทางทหารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของป้อมปราการของมาสทริชท์จนถึงปี 1867 ดูจากภายนอกแล้วบริเวณส่วนใหญ่ของป้อมยังคงสภาพดี ไม่เสียหายมาก แม้จะผ่านช่วงเวลาการสู้รบมาหลายยุคหลายสมัย โดยปัจจุบันทำหน้าที่เป็นเพียงอนุสรณ์สถานแห่งชาติ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว คงต้องรีบกลับเข้าตัวเมืองกันก่อน ยังมีอีกที่หนึ่งที่อยากจะไปก่อนจะบอกลาเมืองมาสทริชท์ในวันนี้ครับ พอเดินกลับมาถึงในตัวเมืองก็เป็นจังหวะดีครับ มีแดดออก พวกเราเลยหามุมนั่งพัก ถ่ายรูปเก็บบันทึกความทรงจำในมาสทริชท์กัน ก่อนที่แสงแดดจะอำลาท้องฟ้า อากาศวันนี้มันก็เหมือนกับหลายเรื่องในชีวิตนะฮะ ที่บางทีก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ก็แค่ปล่อยไหลไปตามสถานการณ์กันบ้างก็เท่านั้นเองครับ และสถานที่สุดท้ายในเมืองมาสทริชท์ก็คือ ร้านหนังสือและคาเฟ่ไอเดียเก๋ ซึ่ง renovate มาจากโบสถ์โดมินิกันอายุหลายร้อยปีครับ ตามประวัติของโบสถ์โดมินิกันแห่งนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 13 ตั้งอยู่ใจกลางเมืองมาสทริชท์เป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิก ซึ่งมีลักษณะโปร่งบาง มีผนังสูง มีโครงสร้างทรงสูง มียอดหอคอยรูปทรงแหลมอยู่ข้างบน และก็มีการประดับด้วยกระจกสีขนาดใหญ่ สีสันสดใสสวยงาม จนมาถึงช่วงปี 1796 บทบาททางศาสนาของโบสถ์แห่งนี้ก็สิ้นสุดลง และถูกใช้งานในบทบาทหน้าที่ต่างๆ ทั้งคอกม้า โรงเก็บจักรยาน พื้นที่แสดงนิทรรศการ และก็พื้นที่จัดเลี้ยง และนับตั้งแต่ปี 2006 เป็นต้นมา โบสถ์โดมินิกันเก่าแก่แห่งนี้ก็ได้ฟื้นคืนชีวิตใหม่ ในบทบาทศูนย์รวมแห่งความรู้ คือร้านหนังสือในวิหารโดมินิคานันซึ่งมีผู้มาเยือนกว่า 700,000 คนต่อปี
Have it. Is it good?
I
That's not the question.
don't really like.
เอาละครับ ถึงเวลาต้องบอกลามาสทริชท์เมืองที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ที่ผสมผสานซึ่งความงดงามเฉพาะตัวที่โดดเด่น เพื่อมุ่งหน้ากลับที่พักของพวกเรากันแล้วคงต้องบอกว่าเรามีเวลาเจอกันสั้นเกินไป แต่เวลาสั้นๆแบบนี้ก็สร้างความประทับใจฝังแน่น จนอยากจะกลับมาอีก และยังมีอีกหลายอย่างที่อยากเห็น อยากเรียนรู้และค้นพบ และแน่นอนว่าเมืองมาสทริชท์ก็จะอยู่ใน list เมืองที่ต้องกลับมาเที่ยวอีกแน่นอนครับ Cross Cutting Journey.